เรื่องเล่าก่อนนอนเสนอนิยายเสียงเรื่อง จิตอภิญญา บทประพันธ์โดยธนสันต์ศิริวาน ตอนที่หนึ่ง คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ดรสุริยะวงศ์รามันอาจารย์หนุ่มวัยสามสิบสองปีจบปริญญาเอกด้านฟิสิกส์จากต่างประเทศ เขาเป็นคนหน้าตาดีบุคลิกสุขุมเป็นที่หมายปองของสาวๆในรั้วมหาวิทยาลัย เขากำลังขับรถยนต์ อี วี คันสวยที่ผลิตเพียงสองร้อยคันทั่วโลกที่เขาได้มาจากการทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่สร้างรถยนต์คันนี้ในอเมริกา เขาจอดรถไว้ที่ลานจอดรถ อืมวันนี้มีสอนตั้งแต่คาบแรก แต่ก็ดีนะ นักศึกษาจะได้ไม่ง่วง สุริยะเดินขึ้นอาคารเรียน
พวกเรารีบนั่งที่นั่งที่นั่ง
โอเคครับนักศึกษาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีของนิวตันใครพอยกตัวอย่างทฤษฎีนี้ได้บ้าง เรามาพูดให้เพื่อนฟังสิ
รถที่กำลังเคลื่อนที่จะหยุดหรือช้าลงเมื่อเราเหยียบเบรกครับ
เยี่ยมมากนี่กฎข้อที่หนึ่งเรื่องความเฉื่อยเลยนะเนี่ย เราสร้างสะพานโดยใช้มวลกับความเร่งครับเยี่ยมเยี่ยมนี่ก็เยี่ยมเหมือนกัน สุริยะรู้สึกพึงพอใจที่นักศึกษาให้ความร่วมมือในการเรียนและคำตอบของทุกคนก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนสมแล้วที่ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นแนวหน้าของประเทศ
เราทำสิ่งใด พูดสิ่งใด คิดสิ่งใด ก็จะได้รับผลสิ่งนั้นค่ะ
นักศึกษาหญิงที่ชื่ออัปสลาคือเจ้าของคำตอบนี้ เธอเป็นนักศึกษาหญิงที่หน้าตาใสซื่อใส่แว่นตากลมหนาติดกิ๊บสีดำท่าทางเรียบร้อย
เรากำลังเรียนวิทยาศาสตร์ นี่ไม่ใช่คาบวิชาปรัชญานะยายแม่ชี
โอ้ใช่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 
กฎของนิวตันพิสูจน์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือความจริง
ถ้าอย่างนั้นทำไมสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ล่ะ
ขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกัน ทันใดนั้นไฟในห้องเรียนก็เริ่มกระพริบติดๆดับๆ
เออไฟเป็นอะไรน่ะ โอ้ แล้วกลิ่นอะไรอ่ะโคตรเหม็นเลยอ่ะเอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้แปลกจัง
ทันใดนั้นปรากฏควันสีดำลอยคลุ้งไปทั่วห้องเรียน
กูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
ควันสีดำพุ่งเป็นสายไหลเข้าปากของนักศึกษาชายรูปร่างผอมคนหนึ่ง
ห้าพันปี ที่กูโดนลงทัณฑ์ มันทรมาน
ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นักศึกษาชายที่ชื่อสมศักดิ์วิ่งมาที่หน้าชั้นเรียนพร้อมทั้งกระโดดบีบคอของอาจารย์สุริยะ เหตุการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วทุกคนในห้องตกใจเสียงกรีดกราดดังไปทั่ว นักศึกษาชายหลายคนวิ่งมาดึงสมศักดิ์ออก ไอ้ศักดิ์เอ็งเป็นอะไรไปอ่ะ
พวกมึงอย่ามายุ่ง
สมศักดิ์สะบัดกลุ่มนักศึกษาที่จับเขาไว้ออกไม่น่าเชื่อว่าร่างกายที่ผอมบางกลับมีกำลังมหาศาลทำให้นักศึกษาทั้งห้าคนที่จับเขาไว้กระเด็นไปคนละทาง ร่างผอมใบหน้าเยเกหยิบเอาปากกาลุกลื่นขึ้นมา ดวงตาของเขาแดงก่ำมือขวากำปากกาแน่นเขายกมันขึ้นสูงแล้วพุ่งเข้าใส่หมายจะแทงเข้าส่วนคอของสุริยะอย่างบ้าคลั่ง
แกต้องตาย
ก่อนที่ปากกาจะสัมผัสร่างของสุริยะแสงสว่างเจิดจ้าพุ่งออกมาจากมุมด้านขวาของห้องเรียนกระแทกร่างของสมศักดิ์กระเด็นไปกระแทกผนังอย่างแรง
อิติปิโสวิเศษเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ ขออาราธนาคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เขาล้มลงแล้วสงบนิ่งไปนี่มันอะไรกันเนี่ย
อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ
อัปสลาเดินท่องคาถาไปยังร่างที่แน่นิ่งของสมศักดิ์ หล่อนใช้นิ้วชี้กดลงที่กลางหน้าผากของร่างนั้น แล้วหันมามองที่สุริยะ พร้อมเอ่ยปาก
อาจารย์ งานเข้าแล้วล่ะ
มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของนักศึกษาบางคนเท่านั้นที่ยังตกใจกลัวอยู่ นักศึกษาคนหนึ่งร้องขึ้น แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบต่ำไม่ใช่เสียงของนักศึกษาอีกต่อไป
นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นแล้วเราจะได้เจอกันอีก
หลังพูดจบนักศึกษาคนนั้นก็ล้มคว่ำสลบไปอีกราย นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยมีใครรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่สองกสิณไฟไฟ สุริยะเดินอยู่ในพระราชวังโบราณแห่งหนึ่ง ทันใดนั้น มีหญิงสาวรูปร่างหน้าตางดงามสวมใส่อาภรณ์เจ้านางชั้นสูงโบราณปรากฏตัวขึ้น นางยืนร้องไห้อยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วง ในตาของนางฉายแววเจ็บปวด
พระองค์ช่างโหดร้าย พระองค์ช่างโหดร้าย
นางพร่ำเพรื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุริยะทำหน้างงๆอยู่ดีๆมีผู้หญิงมากล่าวร้าย ทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เปลวเพลิงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก็ก่อตัวขึ้นเป็นงูยักษ์ขนาดใหญ่แผ่พังพานเก้าหัว ลำตัวของมันมหึมาราวกับโบกี้รถไฟ
โสมาจะรอพระองค์ตราบนิรันดร์
หญิงสาวพูดกับสุริยะ ในขณะที่สุริยะกำลังงวยงงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ร่างของหญิงสาวและงูยักษ์ก็ลุกไหม้ก่อเกิดเปลวเพลิงขนาดใหญ่ แล้วสูญสลายไปในฉับพลันทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและเสียงสะท้อนแห่งความทุกข์ทรมาน
โสมาจะรอพระองค์ตราบนิรันดร์ โสมาจะรอพระองค์ตราบนิรันดร์
สุริยะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างแรง เหงื่อเย็นเฉียบชุ่มตัว ลมหายใจของเขาหอบถี่ใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น ฝันประหลาดนี้ติดตามเข้ามาหลายคืนแล้ว จากคืนแรกก็คือคืนในวันที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด ที่เขาโดนนักศึกษาชายเข้าทำร้ายในขณะทำการสอนที่มหาวิทยาลัย สุริยะยกมือขึ้นกุมขมับ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมเขาฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆนี้ซ้ำๆอย่างกับเป็นเรื่องจริง เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ความรู้สึกคุ้นเคยในฝันนั้นราวกับเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันมาก่อน แล้วยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยยิ่งทำให้เขาสับสน เพราะนักศึกษาชายที่พยายามใช้ปากกาทำร้ายเขา พอมีสติกลับคืนมา กลับจำเรื่องราวทุกอย่างไม่ได้เลย กล้องวงจรปิดก็ใช้งานไม่ได้ไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างไว้ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างต้องมีคำตอบ ใครที่จะพออธิบายเรื่องนี้ให้เราได้อะใครนะใครอะใคร อัปสรา ใช่แล้ว เธอน่าจะอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คเวลา ตีสามครึ่ง ความเงียบงันของห้องพักทำให้เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นอย่างชัดเจน สุริยะถอนหายใจยาว พรุ่งนี้เขาจะต้องคุยกับอัปสราให้รู้เรื่อง สุริยะไม่มีเบอร์โทรศัพท์หรือเป็นเพื่อนทางโซเชียลกับอัปสรา และเมื่อเขาหวังจะเจออัปสราในรายวิชาก็พบว่า อัปสราได้ขอพักการศึกษาเพราะมีธุระทางครอบครัวที่กาญจนบุรี เวลาสามทุ่มกว่า สุริยะเหยียบคันเร่งพารถเคลื่อนถนนสายเปลี่ยว ท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือกาญจนบุรีเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องกังวานในความมืด การเดินทางในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ไปเยี่ยมเยือนแต่เป็นการตามหาคำตอบที่ติดค้างอยู่ในใจ จากการลงทะเบียนเรียนทำให้เขารู้ว่า อัปสราอาศัยอยู่ที่อำเภอติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน อัปสรา นักศึกษาหญิงที่เคยช่วยให้เขารอดพ้นจากวิญญาณร้าย เธอซ่อนเร้นเรื่องราวลี้ลับมากมาย ความสามารถในการใช้คาถาปราบผีร้าย และการที่เธอบอกเขาว่าเขากำลังมีปัญหาทำให้เขามั่นใจว่าอัปสราต้องมีคำตอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน ฉันจะต้องหาเธอให้เจออัปสรา เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะบอกให้ฉันรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับฉัน ทันใดนั้นเสียงขู่คำรามดังมาจากข้างทาง เฮ้ยอะไรเนี่ย เงาดำพุ่งผ่านหน้ารถด้วยความเร็วสูง ร่างของมันเลื้อยไปมาเป็นเงาละลิกใต้แสงจันทร์ดวงตาเสียมพันจ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต สุริยะใจหายวาบ งูยักษ์ เขาหักพวงมาลัยสุดแรงรถสะบัดไปมาจนเสียหลักล้อบดเบียดกับพื้นถนนก่อนที่จะกระแทกเข้ากับต้นไม้ข้างทาง เสียงระเบิดของเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมควันพวยพุ่งออกมา สุริยะกระแทกกับพวงมาลัย เลือดอุ่นไหลซึมจากหน้าผาก หัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นตระหนก ปีศาจงูเลื้อยเข้ามาใกล้แผ่แม่เบี้ยสูงตะงานเปลวเพลิงสีเขียวลุกโชนจากร่างมัน ดวงตาของมันเปล่งประกายความเคียดแค้น เจ้าต้องไม่ไปต่อ เสียงเยือกเยียบเย็นดังเข้าหูราวแทรกซึมถึงจิตวิญญาณ สุริยะ พยายามตะเกียกตะกายปลด safety belt แล้วออกจากรถ เขาพบว่า ร่างกายส่วนล่างของเขาชาไร้ความรู้สึก เขามองเห็นขาที่บิดไม่เข้ารูปอย่างตกใจ นี่เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เราจะมาตายเพราะงูยักษ์นี่เหรอแล้วแล้วเราจะเคลมประกันยังไงอะ สุริยะเกิดความคิดฟุ้งซ่านเต็มไปหมดเขาเริ่มหายใจไม่ออกตาพร่ามัว ฮะ นี่เรากำลังจะตายเหรอ ขณะที่ปีศาจงูกำลังพุ่งเข้ามาจู่โจม ในขณะที่สุริยะกำลังจะหมดสติสัมปชัญญะ เขากลับได้ยินเสียงของอัปสราที่ดังมาจากที่ไกลๆทำจิตให้นิ่งหยุดความคิดปล่อยวางร่างกาย ใช้ใจสัมผัส แล้วสร้างเปลวไฟที่ช่องท้อง พร้อมบริกรรม เตโชกะสินัง ในช่วงเวลาระหว่างความเป็นความตายเช่นนี้ สุริยะกลับปฏิบัติตามสิ่งที่อัปสราบอกได้โดยง่ายเขาหลับตาหยุดความคิดหยุดลมหายใจ เขาเห็นเปลวไฟกำเนิดขึ้นในช่องท้องของเขาอย่างชัดเจน เตโชกะสินังทันใดนั้นพลังงานร้อนแรงปะทุขึ้นจากกายของเขา กำหนดกสิณไฟพุ่งออกทางกึ่งกลางระหว่างคิ้วเผาผลาญปีศาจร้าย เปลวเพลิงพุ่งทะลุอากาศราวกับสายฟ้าตรงเข้าหาปีศาจงูมันส่งเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วเปลวเพลิงลุกโชนเผาไหม้ร่างของมันจนบิดเบี้ยวก่อนที่มันจะสลายหายไปในความมืดเหลือเพียงเถ้าถ่านที่ปลิวไปตามสายลม สายตาของสุริยะพร่ามัว เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันแน่นะ นะอัปสราเธออยู่ไหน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  ตอนที่สาม กสิณแสงสว่าง เสียงสายลมพัดผ่านยอดไม้เสียงนกร้องแว่วมาแต่ไกล กลิ่นสมุนไพรอบอวลอยู่รอบตัว สุริยะค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาพร่ามัวก่อนที่จะค่อยๆปรับโฟกัสให้ชัดเจน เขาพบว่าตัวเอง นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ภายในกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ขาทั้งสองข้างของเขาถูกมัดตรึงกับท่อนไม้ไผ่ ห่อหุ้มด้วยพืชสมุนไพรบางอย่างที่มีกลิ่นคล้ายพะโล้หมู ความรู้สึกแรกที่รับรู้ได้ก็คือ ร่างกายที่ระบมไปหมด ความปวดร้าวเริ่มแล่นขึ้นมาจากกระดูกที่นี่ที่ไหน สุริยะพึมพำกับตนเองเจ้าฟื้นแล้วหรือพ่อหนุ่มเสียงทุ้มแผ่วเบาเอ่ยขึ้น สุริยะหันไปมองก็พบกับพระภิกษุชรารูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างกองไฟดวงตาของท่านลึกล้ำเกินหยั่ง สุริยะพยายามขยับตัว แต่ขาที่บาดเจ็บทำให้เขาทำได้เพียงนิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวดเจ้าอย่าพยายามฝืน เจ้าเพิ่งฟื้นจากความตาย พระภิกษุพูดเสียงเรียบ เจ้าสลบไปเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วเจ็ดวันเจ็ดคืน สุริยะตกใจ แล้วงูยักษ์เปลวไฟ มันคืออะไรครับ นี่ผมฝันไปหรือเปล่าครับเนี่ยพระภิกษุไม่ตอบเพียงแต่จ้องหน้าเขานิ่งๆราวกับพิจารณาบางสิ่งแล้วแล้วพาผมไปโรงพยาบาลได้ไหมครับผมขาหักต้องรักษาอย่างถูกวิธีสุริยะร้องขอด้วยน้ำเสียงร้อนรนเจ้าต้องรักษาตัวที่นี่ โรงพยาบาลช่วยเจ้าไม่ได้ทำไมล่ะครับเพราะพวกมัน หาตัวเจ้าเจอแล้ว พวกมัน ใครกัน นี่มันเรื่องราวอะไรกันเนี่ยผมไปทำอะไรไว้ นี่มันมันเหตุการณ์อะไรครับผมยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ พระภิกษุนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวขึ้นมาช้าๆเจ้าคิดว่าการที่เจ้ารอดจากปีศาจงู เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ กสิณไฟที่เจ้าปลุกขึ้นมา ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำได้ง่ายๆดอก สุริยะนิ่งอึ้ง ความรู้สึกสับสนแล่นเข้ามาเต็มหัว แต่ผมเอ่อ ผมแค่ทำตามที่อัปสราบอก นางรู้ ว่าเจ้ามีพลัง นางจึงชี้นำเจ้า แต่ทำไมต้องเป็นผม ในโลกใบนี้ มีคนอื่นอีกเยอะแยะ ผมเป็นแค่อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น เจ้าแน่ใจหรือ ว่าตนเองธรรมดา พระภิกษุถามกลับ ดวงตาคู่นั้นลึกซึ้งจนสุริยะเผลอกลั้นหายใจ เอาเถอะ อย่าถามมากไปกว่านี้เลย ก่อนที่เจ้าจะลุกขึ้นเดินได้ เจ้าต้องเรียนรู้วิธีรักษาตนเอง ขาของเจ้าหักทั้งสองข้าง ไม่มีหมอ ไม่มียาใด ที่ดีไปเกินกว่าตัวเจ้าเองและพุทธคุณ แล้ว แล้ว แล้วผมต้องทำยังไงครับ ใช้จิตสัมผัสกระดูก เรียกพลังแห่งพุทธคุณ แล้วบริกรรมคาถาต่อกระดูก สุริยะอ้าปากค้าง อะไรนะ จงทำตามที่ข้าบอก เจ้าจะรอดจากเคราะห์ครั้งนี้ด้วยตัวของเจ้าเอง เพราะจากนี้ไป ไม่มีใครปกป้องเจ้าได้ นอกจากตัวเจ้า และพลังพุทธคุณเท่านั้น สุริยะได้แต่ทำตามอย่างงงๆ จริงอยู่ เขาจบปริญญาเอกด้านฟิสิกส์จากสหรัฐอเมริกา แต่สิ่งที่เขาประสบอยู่นี่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขานึกถึงภาพยนตร์ซุปเปอร์พาวเวอร์หลายเรื่อง ซึ่งแต่ก่อนเขายังเคยค่อนแคะเพื่อนๆชาวต่างชาติว่า เรื่องพวกนั้นขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาเผชิญอยู่นี่เล่า มันยิ่งกว่านั้นร้อยเท่าพันเท่า จัตตาโรปัตปเต ยะยะอาเอโก ยะยะ อาอาทิทิถา มิมิ จงภาวนาคาถาบทนี้ แล้วเพ่งความคิดทั้งหมดไปที่บริเวณกระดูกที่หักทั้งร่างกาย จงภาวนากินนอน ภาวนากินนอน ภาวนากินนอน มิได้หยุด สุริยะไม่มีหนทางอื่น นอกจากปฏิบัติตาม เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้นักวิทยาศาสตร์อย่างเขา เลือกที่จะทำตาม ถึงแม้จะมีคำถามอยู่ในหัวมากมาย สมาธิไม่เกิด ถ้าเจ้ามีแต่ความคิดและคำถาม พระภิกษุคอยเตือนเขาตลอดเวลา เหมือนจะรู้ว่าเขากำลังคิดเรื่องอะไร เมื่อเจ้าหายดีแล้ว ข้าจะบอกวิธีทำให้เจ้าร่วงรู้สาเหตุทั้งหมดเอง ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์น่าอัศจรรย์ สุริยะไม่เหลืออาการบาดเจ็บในร่างกาย แล้วพอถึงสัปดาห์ที่สอง พระภิกษุก็ให้เขาถอดเฝือกไม้ไผ่แล้วทดลองเดิน ซึ่งเขาก็เดินได้อย่างปกติ เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย เรื่องงูยักษ์ยังพอทำเนา แต่เรื่องนี้มัน มันเกินไปแล้วนะเนี่ย นี่แหละคืออำนาจของพุทธคุณ ตามสัญญา อาตมาจะบอกเจ้าถึงวิธีการที่ทำให้เจ้าได้ร่วงรู้เหตุการณ์ทั้งหมด นั่นคือมีทางเดียว เจ้าต้องได้ เจโตปริยญาณ ญาณยังรู้ โดยผ่านทางกสิณแสง มันคืออะไรครับ พระคุณเจ้า กสิณแสงคือการที่มีจิตแน่วแน่อยู่กับแสง เพื่อเข้าไปรู้ความลับของแสง เพราะแสงคือสิ่งที่รวบรวมข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างของจักรวาล ตั้งแต่จุดกำเนิดจนถึงปัจจุบัน เจ้าต้องเข้าถึงความลับแห่งแสงผ่านเจโตปริยญาณ จึงสามารถเข้าใจได้ สุริยะนิ่งคิด แม้สมองวิทยาศาสตร์ของเขาจะพยายามต่อต้าน แต่ส่วนลึกในใจกลับรู้สึกว่า ทั้งหมดนี้คือความจริง เขาหลับตาลง ตั้งจิตให้สงบ ทำจิตให้นิ่ง หยุดความคิด ปล่อยวางร่างกาย ใช้ใจสัมผัสแล้วสร้างแสงสว่างที่ช่องท้อง พร้อมบริกรรม อาโลกสินัง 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 ลมหายใจของสุริยะแผ่วลง ขนลุกสู้ไปทั้งร่างกาย ความคิดพวยพุ่งออกเป็นสาย แล้วจิตของสุริยะก็แยกออกจากร่างกาย สัมผัสได้เพียงแสงสว่างที่สดใส เขาดำดิ่งเข้าไปตรงกึ่งกลางของแสง ดิ่งเข้าไป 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 เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ สุริยะพบว่าตนเองแต่งตัวด้วยชุดโบราณ และกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ภายในห้องโถงของพระราชวังที่แสนงดงาม ตรงกลางของห้องโถงปรากฏร่างของสตรีนางหนึ่ง ถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวน เมื่อมองหน้านางชัดๆ สุริยะจึงจำได้ว่า นางคือผู้หญิงในความฝันของเขานั่นเอง เหตุอันใดเจ้าจึงให้คนของเจ้าลอบวางยาพิษข้า สุริยะในร่างอดีตถามขึ้น
เพราะพระองค์หยามเกียรติ ไม่ปฏิบัติตามสัจจวาจา ว่าจะผัวเดียวเมียเดียว
เราแค่ปฏิบัติตามธรรมเนียมกษัตริย์แต่โบราณ เมื่อยึดเมืองใดย่อมยึดลูกยึดเมีย จะมาถือคำพูดกับสตรีนางหนึ่งได้เยี่ยงไร
กษัตริย์ตรัสแล้ว ยายมิรังเกียจน้ำลายตน
สามหาว ทหาร โบยนางให้หนัก จนกว่านางจะขออภัยข้า ถึงแม้จะเจ็บเพียงไหน นางก็ไม่ยอมเปล่งคำขออภัย
แค้น แค้น ข้าแค้นใจนัก เคิดแค้นใจนัก
พอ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 เฮ้ยเฮ้ยพอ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 หยุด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 พอแล้ว ทหารหยุดปล่อยในร่างอดีตรับสั่งในขณะที่เห็นนางหมดสติโสมาโสมาโสมาฟื้นสิโสมา
สุริยะ
โอ้ไม่ไม่นะโสมาข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วไม่ทันการเสียแล้ว เลือดของนางเจิ่งนองไปทั่ว ทันใดนั้น ก็เกิดเหตุอาเพศฝนฟ้าคะนอง ร่างของราชินีโสมาที่แน่นิ่ง กลับกลายเป็นงูยักษ์เก้าเสียนลอยทะลุหลังคาราชวังขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมร้องคำรามอย่างน่าหวาดกลัว
ความรักที่เจ็บปวด แล้วจะมีความรักไปใหญ่ ข้าจะทำลาย ทำลายทุกสิ่ง
เจ้าจงกลับสู่ร่างมนุษย์เถิดโสมา ข้าขออภัย ต่อไปนี้ จะไม่มีหญิงใดข้างกายข้านอกจากเจ้าพลังแห่งความแค้นของนางมากเกินไป นางไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พ่นเปลวเพลิงออกจากหัวทั้งเก้าทำให้เกิดเพลิงพิโรธประชาชนล้มตายไปมากมายสุริยะพยายามวิงวอนแต่นางนาคเก้าเสียนก็ไม่มีทีท่าจะยินยอมหมดทางเลือก ไม่มีทางเสียแล้ว ก่อนที่บ้านเมืองและประชาชนจะเสียหายล้มตายไปมากกว่านี้สุริยะในร่างกษัตริย์ขอมได้หยิบองค์แก้วมณีการซึ่งเป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา แสงสีทองเรืองรองเปล่งประกายทั่วโถงพระราชวังพร้อมทั้งร่ายมนตรา อาคัจฉันติ กรณียัง วิปกะระนัง ข้าขออภัยน้องหญิงด้วย ข้าจำเป็นจริงๆดวงแก้วลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าส่งแสงสีทองไปยังร่างนาคีเก้าเสียน ร่างของนางนาคีถูกดูดเข้าไปในลูกแก้วเหลือเพียงสายลมหมุนพัดรุนแรงราวกับเสียงร่ำไห้ของนางที่ยังคงสะท้อนก้องอยู่ในความว่างเปล่า สุริยะในร่างกษัตริย์ขอม นำลูกแก้วไปผนึกไว้ณยอดเขาแห่งหนึ่ง ตั้งกษัตริยวาจาว่าข้าในนามสุริยะวรมัน ขอฝากนางโสมาอันเป็นที่รักไว้กับเทพคีรีบรรพต เมื่อข้าเสร็จกิจสงคราม จะกลับมาปลดปล่อยนางเหตุการณ์เปลี่ยนฉากสุริยะพบว่าตนเองถูกลูกศรปักเข้าที่กลางหัวใจเขากำลังสิ้นใจตายในสนามรบน้องหญิง ข้าผิดคำสัญญาต่อเจ้า ข้า มิสามารถไปปลดปล่อยเจ้าได้แล้วโลหิตทะลักออกจากปาก สุริยะสิ้นชีพในสงคราม
สิ้นชีพพี่เอ๋ยคำเคยสาบาน สถิตบรรพกาล น้องนางจาบัน ทรมานห้าพันปี บัดนี้พบกัน สัญญาคงมั่น แค้นรักฝังใจ